สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันหวยออกวันนี้วันที่สี่ ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่วันหวยออกทำงานค่ะ มีใครถูกมั่ง ออกหนึ่งเจ็ดสูตรให้เจ็ดหนึ่งทั้งสองสูตร เข้าที่หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าเข้านะคะแอดเคยให้รูดไปเก้ากับเจ็ดกับกับแปดมาที่เจ็ดมีใครถูกมั่งว่าแอดลงคลิปไปคลิปก่อนก็ที่ที่แอดบอกว่าแอดชอบเจ็ดส่วนตัวเนาะแอดถูกไหมถูกค่ะ เดี๋ยวแอดให้ดูนะ ที่แอดลงไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่วันพฤหัสเห็นไหมเก้าชอบเจ็ดมา แล้วก็หนึ่งก็มานี่ถูกเพราะเอสชอบส่วนตัวก็คือชอบเจ็ดก็เลยถูกค่ะเพราะเก้ารู้สึกว่ามันดังคิดว่ามันไม่มางวดนี้ก็เลยไม่ซื้อแต่งวดที่จะถึงนี้เจ็ดไม่น่าจะมานะทุกคนน่าจะมาแปดแล้วล่ะไม่แปดก็เก้าแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาดูมาดูนี่ไงที่เขียนไว้เนาะเจ็ดอืมเจ็ดกับเก้าเจ็ดหนึ่งมาที่หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าเข้าค่ะโอเคค่ะถือว่าเข้าอยู่ตามต่อแล้วก็สูตรนี้แล้วก็มาดูสูตรนี้เข้ามาเข้าอันนี้สิบสองอันนี้เข้ามาสิบสองงวดงวดนี้งวดงวดนี้สิบสามงวดนะคะอันนี้สิบงวดเข้าแล้วมาตามต่อเลขวิ่งแอดจะให้เลขวิ่งนะคะเดี๋ยวมาดูเลขวิ่งว่าเลขวิ่งมีอะไรมั่งเข้าไหมงวดนี้มาสรุปดูให้เก้ากับแปดไม่เข้านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแอดจะทำใหม่แล้วเดี๋ยวทำใหม่อันนี้จะไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะทำใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้ให้แปดกับสามกับห้าก็ไม่เข้าอันนี้ก็เข้าเข้าที่เจ็ดตัวเดียวโอเคค่ะเดี๋ยวให้เลขวิ่งเนาะให้เลขสูตรอันนี้ก็คืออันนี้คือจะไม่เอาแล้ว งวดประจำวันที่ใครได้สวดมนต์มั่งคะสวดมนต์ที่แอดให้ใครได้สวดมั่ง ในบทสวดมนต์อยู่ไหนนะนี่ไง ก่อนแอดจะ ซื้อแอดก็จะสวดนี้เก้าจบ ก็ถูก พูดถึงตั้งแต่ตั้งแต่ทำสูตรมาก็ถูกตลอดนะคะ ถูกมาเรื่อยๆ โอเคค่ะเดี๋ยวให้เลขวิ่งไปนะ สองสองสูตรนี้ ยังนะคะเดี๋ยวให้คลิปหน้านะคะยังไม่ได้ทำ <laughs> ไม่ใช่ว่ายังยังไม่ให้ยังไม่ได้ทำนะคะสองสูตรนี้ เดี๋ยวแอดจะทำหลังจากคลิปนี้แล้วแอดก็ จะทำเดี๋ยวปล่อยคลิปคลิปหน้าเลยค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวทำแล้วก็จะให้ก็เอาสูตรสูตรเข้าสิบสามงวดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวสูตรนี้ก็จะทำทีหลังเดี๋ยวงวดหน้าแอดจะทำสูตรนี้นะคะ มาดูเลขวิ่งดีกว่า ว่ามีอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาสีก่อน สีไม่ไม่เอาทำใหม่เราจะทำใหม่กัน วิ่ง มาทำเลขวิ่งรูดรูดเรียบร้อยเดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวอีก คลิปหน้าค่อยมาตาม เนาะ วันนี้ได้มาแปดกับเก้ารูด เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็บอกตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะไม่สนับไม่สนับสนุนให้เล่นใต้ดินเนาะ เล่นใต้ดินมันผิดกฎหมายเราไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ โอเค รูด แปด งวดนี้ได้แปดกับเก้ามา มา แปดกับเก้า มี อะไรมั่ง แปด หก แปดเก้ามาอีกแล้วอ้าวใครจะไปรู้หวยตัวเก่านะจ๊ะ ตัวเก่ามีสิทธิ์มานะจ๊ะแปดศูนย์ แล้วก็ โอเค แล้วก็หลักเก้าเนาะ นะ ถ้าเก้าก็จะมีประมาณ นะ ถ้ามันจะมา เก้าศูนย์ ก็มีสิทธิ์จะมา ถ้าหวย หวยออกวันพฤหัสอีกแล้วทุกคน ที่ออกวันพฤหัสที่แอดลงคลิปก่อนบอกว่าเจ็ด มีเก้ากับเจ็ดใช่ไหม งวดนี้แอด งวดนี้แอด ว่า ไม่แปดก็เก้าค่ะ เจ็ดน่าจะไม่มาแล้ว เจ็ดน่าจะหยุดแล้ว มาสองงวดแล้ว ที่ชอบส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยวกับใครนะ ชอบส่วนตัวคือตัวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาวงให้ เดี๋ยวเขียนก่อน เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม เก้า เก้าแปดไปแล้วไม่เอา เก้าเก้านะ เก้าเก้า สามเก้า แล้วก็สี่เก้า สี่เก้า แล้วก็สอง แล้วก็ เก้า สอง ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้ เก้าหก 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 โอเค ถ้าชอบส่วนตัวก็จะมี นะ โอเค นี่แหละ รูด งวดต่อไปให้รูดแปดกับเก้าบนล่าง บนก็ซื้อลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่คอมเมนต์ ด่าว่ากันนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องดู ถ้า ถ้า ถ้าดูแล้วมันทำให้เข้าใจค่ะ บางคนดู YouTube ก็ จะหงุดหงิด จะไม่ชอบคำพูด แอดก็เป็นเหมือนกัน แต่แอดก็จะไม่ไปกด ว่ากดด่า ถ้าเราไม่ชอบ แอดก็แค่กดออกแค่นั้น เราก็ไม่ต้องไปดูเขา เพราะจะให้ทุกคนมาชอบเรา มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ขนาดเราไปดู YouTube เราก็ยังไม่ชอบคนนู้นคนนี้ แต่เราก็ไม่ไปกดว่าเขา เราก็แค่กดผ่าน เราไม่ดูเขา แล้วก็กดใหม่ไปแค่นั้นจบ มันก็จะจบอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีใครรู้ แต่ แอดก็ซื้อตามสูตรของตัวเองก็เข้าทุกงวดนะ ก็ถูกทุกงวด ไม่ใช่เข้าทุกงวดสิ ถูกทุกงวด ตั้งแต่ได้สูตรมานี้คือถูกทุกงวด แล้วก็ อันนี้ไม่ออกนามนะ ไม่ขอออกนามนะคะ จะบอก ไม่ขอออกนามแล้วเราลง YouTube เราก็จะไม่ เอาเลขบัญชีมาให้โอนให้ค่าขนมค่าอะไรไม่นะคะ เพราะแอดเอามาลงให้ให้ ใจบริสุทธิ์ เผื่อคนแบบ ไม่มีตัวเลขอยากจะซื้อมันอาจจะถูกคือถ้าเราไม่มีโชคเราก็อาศัยโชคคนอื่นได้ค่ะ เนาะ แล้วแล้ว YouTube แอดก็ยังไม่ได้เงินแต่แอดก็อยากเอามาลงเอามาแชร์เพราะ ก่อนก่อนที่แอดจะเอามาลง YouTube ก่อนหน้านี้คือแอดถูกถูกตลอดถูกตลอดก็เลยอะ ก็เลยคิด ไอเดียเอาลง YouTube ดีกว่าแชร์เผื่อมีใครชอบเผื่อมีใครชอบตัวเลขของเราก็จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ ถ้างวดนี้นะ แอดก็ เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะ มันจะมี นี่ นะแปดศูนย์ที่ชอบที่ชอบส่วนตัวเหมือนงวดที่แล้วชอบเจ็ดชอบส่วนตัวก็จะแปดศูนย์ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อประมาณหลักนี้ถ้าอันนี้ไม่มีก็ซื้อหลักนี้แต่ที่ชอบส่วนตัวก็จะประมาณ เก้าศูนย์ เก้าเก้ากับแปดศูนย์เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ศูนย์ เออมันมีแปดแปดด้วยขอลงแปดแปดให้นะ เผื่อแปดแปดมา แปดแปดอ้าวตัวน้อยตัวนิดหน่อย แปดแปด ถ้าจะมานะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะอ้าวเบาตกอีสานล่ะ แปดสามแปดศูนย์เดี๋ยวพี่น้องเอาตัวเดียวกัน ดูเขียนสองรอบนี่มาแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย ได้กับมาว่ะ แต่เขียนสองรอบบ้านนี้แล้ว แล้วก็ แล้วก็นี่เด้อ แต่บ่มีตัวใดตัวหนึ่งก็ซื้อเอาน้ำนี้แหละถ้าลอตเตอรี่มันเบิด ซื้อเอาน้ำนี้แหละ เดี๋ยวงวดหน้าแอดสิเอามาลงแอดสิลงสูตรนี้ให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวลงสูตรนี้ให้ ขอเว้าอีสานเนี่ย สิบสามงวดค่ะว่าสิบสามงวดบนราง เฮาก็มาจับมันมันหลายตัวก็จริงพี่น้องมันถึงมันสิหลายตัวแต่เฮาก็ได้ตัวเด่นเฮาก็มาเมืองเลขประจำวันวันพฤหัสวันพุธมันชอบออกอะไรแล้วก็ เอามาจับเหมือนเหมือนแอดแอดก็ไปดูอ่ามันเจ็ดมันจะมา เยอะแอดก็เลยเล่นหลักเจ็ดแอดก็เลยถูก งวดหน้านี่คือเจ็ดมันไปแล้ว เจ็ดงวดนี้ไม่น่าจะมาน่าจะมาไม่แปดก็เก้านะ ที่ทำสูตรไว้เนาะ โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้ถึงพันคนเร็วๆด้วยนะคะ จะได้มีสร้างรายได้ได้ เพราะช่วงนี้ช่วงนี้ยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็ลงคลิปอาจจะลงลงไม่ติดเหมือนคนอื่น จะไม่ได้ลงทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะจะเพราะเพราะแอดทำงานด้วย แอดจะลงแบบ สองสามวันถึงจะมาลงหรือใกล้ๆวันหวยออกประมาณนี้จะยุ่งกับการงานบางทีถ้าหวยมันตรงเป๊ะไม่ได้ลงนี่ก็ เสียใจถ้าถูกอยู่คนเดียวเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Lottery Channel ด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ สวดมนต์อิทังกุศลกัมมังมยากตังนะคะ สวดทุกวันทุกวันเก้าจบนะคะ แล้วจะดีเองจริงค่ะ มีสิทธิ์ที่จะถูก ด้วย แต่อันนี้ด้วยจิต ปรารถนาหรือความเชื่อของคนถึงจะได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เชื่อ สวดไปก็เท่านั้นค่ะ เราต้องจิตมุ่งมั่นถึงจะ ถึงจะเห็นผลนะคะ เหมือนแอดแอด คือแอดเชื่อเรื่องการสวดมนต์อยู่แล้ว ถึงได้ไม่ได้แอดก็สวดอยู่แล้ว โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ